ในยุคที่โลกกำลังร้อนระอุขึ้นทุกวัน การแข่งขันด้วยตัวเลข จี ดี พี ไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมอีกต่อไป เพราะอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงลิ่ว มักแลกมาด้วยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมหาศาล แถมยังโดนตรวจสอบกระบวนการผลิตและถูกกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศมากขึ้นในทางตรงกันข้าม หากใครอยากเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องอย่างล้นหลาม ต้องพยายามมุ่งเข้าสู่เลขศูนย์เข้าไว้ หรือที่เรียกกันว่า Net Zero เลขศูนย์ที่ทั้งโลกอยากเห็น คือไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิออกจากกิจกรรมทางธุรกิจและการใช้ชีวิตของมนุษย์เลย แต่หลายประเทศในโลกก็มีความคืบหน้าที่รวดเร็ว และไปไกลกว่าประเทศอื่นๆ ในการบรรลุเป้าหมาย Net Zero โดยการจัดความสำคัญของรัฐบาลประเทศนั้นๆโดยองค์กร World Economic Forum ได้จัดอันดับ แปด ประเทศใน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศทั่วโลก ที่กล่าวได้ว่าบรรลุเป้าหมาย Net Zero ได้แล้ว นั่นก็คือ ภูฏาน คอโมโรส กาบอง กายอานา มาดากัสการ์ นีอูเอ ปานามา และประเทศซูรินาเมส่วนของประเทศไทยก็ได้มีการดำเนินการในการวางกรอบและแนวทางปฏิบัติ เช่น การจัดทำแผนที่นำทางการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการจัดทำแผนพลังงานชาติของกระทรวงพลังงานเป็นต้น เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย Net Zero ในปีคศ สองพันหกสิบห้าในส่วนของภาคเอกชน ปตท.มีแนวทางในการขับเคลื่อนธุรกิจก้าวสู่ธุรกิจพลังงานสะอาด มุ่งเน้นด้าน Go Green Go Electric ผลักดันประเทศไทยให้ก้าวเป็นศูนย์กลางการผลิต อี วี ของอาเซียน ผ่านการสร้างธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจร โดยกลุ่มปตท.ได้จัดตั้งบริษัทอรุณพลัสจำกัด โดยร่วมมือกับพันธมิตรชั้นนำจากไทยและต่างประเทศ เพื่อขยายฐานธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า และพัฒนา อี วี Ecosystem โดยร่วมกับ Foxconn จัดตั้งบริษัทร่วมทุน Horizon Plus สำหรับผลิตและประกอบรถยนต์ไฟฟ้าครบวงจร ด้วยเทคโนโลยี เอ็ม ไอ พี Platform บริษัท Nuovo ร่วมมือกับ จี พี เอส ซี ลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่ รองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน บริษัท On Ion ขยายเครือข่ายสถานีอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า Swap and Go Platform สลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ ลงทุน e-bus เพื่อผลิต e-bus ขนาด เจ็ด เมตรและ สิบสอง เมตร ร่วมกับพาร์ทเนอร์ อี วี มี ให้บริการ อี วี ในรูปแบบ Subscription ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม รายแรกในไทยแบบครบวงจร ง่ายครบจบในแอปเดียว ลงทุนใน True Wheeler มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพื่อทำ Marketing New Product และทดสอบ Prototype Product กลุ่มปตท.ยังคงมุ่งมั่นรุกสู่ธุรกิจพลังงานอนาคต รองรับการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงด้านพลังงาน โดยเฉพาะการขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมาย Net Zero พร้อมทั้งสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนด้านพลังงาน และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างต่อเนื่องต่อไป พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน